มาครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แฟนเพจถามเยอะนะ ไม่ค่อยได้มารีวิวจุดนี้เลยนะครับ อยากจะดูรถกระบะรถเก๋งนะครับ ปีใหม่ๆที่เขาขายตามสภาพนะครับ ราคาถูกๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนี่ฮะเดี๋ยวผมมาจัดให้เลยนะครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้มีทีเด็ดหลายคันนะครับ ที่ผมเล็งไว้มองไว้นะครับ ราคาอย่างได้นะครับ แต่มันก็จะมีตำหนิปะปนมานะครับ ดังนั้นเราต้องมาช่วยกันดูนะครับ แล้วก็วิเคราะห์นะฮะว่าคันไหนที่มันมีตำหนิเยอะนะครับ ถูกจริงอาจจะไม่คุ้มนะครับ ก็เดี๋ยวมาช่วยกันวิเคราะห์แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้มาเริ่มกันเลยครับนี่ฮะอย่างคันตรงหน้านี่ครับ D-Max X Series นะครับปี 2014-15 นะโฉมนี้นะครับ ราคาอย่างได้ 240,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ฟังจากราคาแล้วได้อย่างเวอร์นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ารถมีตำหนิอะไรบ้างนะครับ แต่ราคานี่คือถูกจริงนะครับ เจ้าของเนี่ยแจ้งมานะครับก็ขายตามสภาพนะครับ ราคานี้นะครับผมก็ไม่รู้นะฮะคำว่าขายตามสภาพของเขาเนี่ย มันมีตำหนิอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับ ก็อ่ะไว้ก่อนแล้วกันนะครับคันนี้ 240,000ถ้วนๆนะครับสำหรับ D-Max X Series คันนี้นะเป็นตัว Highlander ด้วยนะครับ ปี 14-15 นะสำหรับโฉมนี้นะเป็น All New ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงราคาอย่างได้เลย แล้วก็คันนี้นะครับ ทีเด็ด TRD เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ เป็นสเปคที่แฟนเพจสอบถามเยอะเหลือเกินนะครับ และยิ่งคันนี้นะครับได้เป็นตัว TRD ด้วยนี่ฮะและแม็กยางใหม่ๆนะครับดูยางดิครับ โอตานิใหม่ๆกลางๆนะครับเพิ่งลงดินภายนอกค่อนข้างเดิมและสวยนะครับสำหรับปีโก้แชมป์คันนี้นะครับเป็นตัว E นะ E Auto ดูสิครับ คือมันได้ตัว TRD ด้วยนะครับ ชุดแต่ง TRD โอ้โห ดูสิฮะ คือรอบตัวรถเนี่ยไม่มีตำหนิแน่นอนนะครับ คำว่าขายตามสภาพของเขานี่คันนี้ผมมองว่า นะภายนอกเนี่ยไม่น่ามีตำหนิใดๆ โอ้อาจจะมีฝาหลังนะครับ มีรอยถลอก แต่ได้บางนะ กันชนยังอยู่นะ ครบเลยนะครับ นี่ฮะกันชนยังได้อยู่ ตัวถังบางนะครับ ตัวถังบาง ประตูบางนะครับ โอเคเลยแหละ ผมว่า โอเค แก้มบางนะครับ ฝากระโปรงบางแต่ดูด้านในนิดนึง โอ้ด้านในเป็น two-tone แบบนี้นะครับ นี่ ไม่มี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัว G นี่ฮะประมาณนี้เลย ภายในนะครับ เบาะก็โอ้โหเป็นตัว TRD นะ คือเบาะหายากนะครับ เบาะตัวนี้นะครับ อย่าให้ได้ขาดทีเดียวเชียวนะครับ คือหายากด้วยแพงด้วยนะครับสำหรับเบาะที่ติดรถมานะครับ ที่เป็นตัว TRD นะ ด้านหลัง อู้ไม่แย่นะครับ อาจจะมีคราบเปื้อนบ้างอะไรบ้างแต่เบาะโดยรวมนะครับ ยัง สวยอยู่นะครับ ไม่ขาดนะครับ เนี่ยยังได้รูปอยู่สันนิษฐานไว้เลยนะครับ ว่าคันนี้น่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังเท่าไหร่นะครับ เบาะไม่มียุบเลยอะ่ะ แล้วก็ไมล์กิโลเอ่ย ไม่ อู้ไมล์ไม่เยอะด้วยนะครับ 126,000 โล ว้าว แล้วก็เกียร์ออโต้ขั้นบันไดแบบนี้ นะ โอ้โห จัดว่า ค่อนข้าง โอ้โห ถูกใจอะสำหรับผมนะครับ ใครที่สอบถาม โอ้โห แล้วประตูปิดสนิท <laughs> อย่างกริบอะอย่างนุ่ม นะฮะ ใครที่สอบถามก่อนหน้านี้นะครับ อยากดู 4 ประตูออโต้ราคาไม่แรงมากนะครับ อย่างคันนี้ก็ไม่แรงนะ เจ้าของเปิดมา 300,000เดี๋ยวนะ ผมนึกก่อน เจ้าของเปิดมา 300,000ต้นๆนะถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะ 32 33แถวๆเนี้ยนะครับ ถือว่าถูกนะ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาตลาด ราคาตลาดได้อย่างต่ำต้อง35 36 37อะแถวๆนี้นะครับ บางที่ยังมีแตะ4อยู่3ปลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับสเปคนี้ โอ้โห นี่คือแหม่ได้3ต้น และยังไม่ได้ต่อรองใดๆนะครับ นี่ฮะโอ้โหค่อนข้างพร้อมนะครับสำหรับคันนี้นะเป็นตัวแชมป์ TRD 4 ประตูนะครับเป็น Prerunner ด้วยนะครับเป็นสเปคยอดนิยมนะครับก็สอบถามกันเยอะนะครับสำหรับสเปคนี้มาดู SUV กันบ้างนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Sport Pajero ดูจากโฉมแล้วนะครับ น่าจะ 11 นะครับ 11 12 นะ ประมาณนี้ละกัน นะฮะเครื่องเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นเครื่องตัวไหน เพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ดูจากตูดนะครับ น่าจะ 2.5 ดีเซลหรือเปล่า ต้องไปดูเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ดูภายในก่อน โอ้โห multifunction ครบๆ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มี Tiptronic มาให้มีจอนะครับ ลักษณะแบบนี้ เฮ้ยผมว่า เฮ้ยน่าสนใจนะ ราคาไม่ได้แรงนะ230,000นะฮะ ก็ตามสภาพนะครับ ภายในอาจจะดู ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มันเปื้อนนะครับพวกเบาะพวกอะไรเงี้ยครับ มันมีคราบเปื้อนอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลัง คือถ้าประตูมันได้เดิมขอบเดิมแต่เข็บเดิมผมก็ว่าไม่แย่นะเนี่ยฮะอุ้ยจริงฮะเนี่ย ได้เดิมนะ เชื่อมเดิมเนี่ยฮะเบาะมันจะมี ความเปื้อนนะครับประมาณนึงอยู่นะครับแผงประตูอะไรเงี้ยมีคราบเปื้อนอะไรเงี้ย นะฮะนอกนั้นก็โอเคครับเพราะว่ามันไม่ขาดไม่ได้ชำรุดไม่มีเจาะนะครับก็เป็นแค่คราบเปื้อนล้างทำความสะอาดผมคิดว่าน่าจะโอเคนะโอ้โหได้เครื่อง 2.5 นะครับเป็น DID นะครับความเร็ว เครื่องเดียวกับตัว Mitsubishi Triton นะครับสำหรับคันนี้ โอเคครับก็ไม่น่าจะแย่สักเท่าไหร่นะครับด้วยความที่ราคาเขา ขายค่อนข้างถูกนะครับ 230,000 เท่านั้นนะครับก็ตามนั้นนะครับขายตามสภาพดูจากห้องเครื่องแล้วไม่น่ามีปัญหาใดๆนะครับภายนอกก็โอเคครับดู ไม่แย่ภายในก็น่าจะมีแค่ทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับบนราคา230,000นะได้เครื่องดีเซล 2.5 นะครับปี 2011 นะครับสำหรับ Mitsubishi Sport Pajero คันนี้ถัดมานะครับ Toyota Hilux Revo ในโฉมแคปนะครับ แม่บางจริงคันนี้ <laughs> โอ้โห แหม ดูดีนะราคาได้ด้วยนะครับ 260,000ถ้วนๆยังไม่ได้ต่อนะคันนี้โอ้โหแล้วดูมีกระทะหลังมาแบบนี้น่าจะเสริมแหนบมาโอ้นะตามความคาดหมายนะครับ มีแหนบแชสซีเห็นชัดนะครับแชสซีสวย น่าจะลงเล่มแล้วนะครับสำหรับรีโวคันนี้นะ 260,000ไม่รู้ว่าแย่ไม่แย่ยังไง ไม่180,000โลนะครับภายในไม่มีตำหนิใดๆคอนโซลโอเคทุกอย่างอยู่ครบ ก็260,000แพงไหมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันก็ถูกกว่าราคาตลาดแหละแต่ว่าเขาขายตามสภาพนะผมไม่รู้ว่ามันมีจุดไหนที่ชำรุดหรือเปล่าเพราะว่าจากที่ดูเนี่ยภายนอกเนี่ยมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ ภายในก็ไม่แย่นะครับน่าจะมีตัวเสริมแหนบมานะครับที่อาจจะดูเป็นตำหนิเพราะว่า มันไม่ใช่รถปกตินะครับรถเดิมโรงงานนะก็มีการดัดแปลงคาดเดาว่าน่าจะลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะ นี่ฮะตามนี้นะครับอ๋อนี่ไงตำหนิสีภายนอกหน่อยๆประมาณนี้นะ โอเคครับ260,000นะคันนี้ก็อยู่ที่เวียนาแล้วก็คันนี้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรีโวนะครับ ปีเดียวกันนะราคาเท่ากันเลยนะครับ260,000นี่ครับ ขายตามสภาพนะครับรถอาจจะดูโทรมไปหน่อย นะครับอยู่ที่เวียนาแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครเห็นคลิปนี้สนใจคันไหนนะครับอยากให้ทางช่องตำรารถนะครับมารีวิวละเอียด ยังไงก็ติดต่อมาคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ Toyota Hilux Revo เป็นโฉม Prerunner Cab นะครับคันนี้ปี 2016 นะครับราคาไม่แรงนะไม่ถึง 300,000 นะครับ แต่ก็ไม่รู้ตำหนิมีตรงไหนบ้างนะครับแต่จากที่ดูนี่ถือว่ารถค่อนข้างเดิมนะครับได้เดิมนะคันนี้ นี่ฮะ เป็นตัว E นะครับไม่ใช่ตัว G ภายนอกจากที่ดูนะครับตำหนิไม่น่ามีบันไดข้างโอเคอยู่ครบเดี๋ยวดูภายในนิดนึง นะครับ เฮ้ยภายในก็สวยนะคันนี้ อ๋อไม่แย่นะครับ นี่ครับก็จะมีมัลติฟังก์ชัน นิดหน่อย <laughs> เบาะก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นปี 16 นะฮะ ราคา 295 นะครับยังไม่ได้ต่อนะครับสำหรับสภาพนี้ราคานี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาตลาดราคาตลาดมันประมาณ3ต้นๆถึง3กลางๆขึ้นอยู่กับสภาพนะสำหรับรุ่นนี้ แต่ที่ผมดูไม่แย่นะครับถือว่าไม่แย่สีภายนอกนี่คือไม่น่าจะมีตำหนินะฮะ ไม่น่ามีตำหนิใดๆนะครับรอยเหมือนมีการอาบสีมาหรือเปล่า เพราะว่ามันจะทึบกว่าสีเดิมโรงงานเล็กน้อยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับตำหนิคืออะไรยังไม่รู้นะครับแต่ต้องมารีวิวแบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าใครสนใจผ่านตาคันไหนนะครับอยากให้ทางช่องตำรารถมารีวิวแบบละเอียดนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยได้หรือว่าจะโทรเข้ามาพูดคุยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมมารีวิวแบบละเอียดให้ดูนะครับว่ามันคุ้มไหมกับราคาที่เขาเปิดมาคันนี้เป็นอีกหนึ่งทีเด็ดนะครับที่ผมมองว่า น่าจะคุ้มนะครับสำหรับใครที่มองหาสเปคดีไว้ใช้งานแต่คันนี้เป็นปี 2013 นะครับราคา 300,000 ต้นๆยังไม่ได้ต่อนะครับสเปคเป็นตัว Highlander นะครับเกียร์ออโต้นะคันนี้นะคือฟังจากราคาเนี่ยคือผมว่าโหน่าโดนอ่ะนะฮะ เป็นขาวมุกโรงงานครับเป็นตัวท็อปด้วยนะครับคันนี้นี่ครับ เป็นตัวท็อปมีตัว diff lock มามีอะไรเงี้ยมาให้นะครับ คอนโซลประมาณนี้ นี่รถยังไม่ได้ล้างนะครับ ถ้าเจ้าของเอาไปล้างผมว่าโอ้โหดูแจ่มจัดเลยอะคันนี้นี่ครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีอ๋อตัวนี้เรียกว่า Racetronix นะครับแต่เป็นของอีซูซุเนาะประมาณนี้นะเกียร์ออโต้ประมาณนี้ ไม่แย่นะครับ ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวดูให้นะครับ ไม่ แต่คิดว่าไม่น่าเยอะมาก โอ้โห190,000โลนะครับ ปี 2013 14 นะครับแถวๆนี้นะสำหรับคันนี้ โอ้โห มีตำหนิแค่มัน ไม่สะอาดแค่นั้นเองอะสำหรับ D-Max คันนี้นะครับ นอกนั้นโดยรวมผมว่าไม่แย่เลยนะ บนราคา 300,000ถ้วนๆนะครับ สเปคนี้เลยนะครับ D-Max 4 ประตู Highlander เป็นตัวท็อปนะครับ แล้วเป็นเกียร์ออโต้อีกตั้งหาก นี่ครับ แม็กยางแบบนี้ แล้วดูโช้คดิ อ๋อทำมาใหม่นะครับ พวกเพลาหลังนะครับเนี่ยฮะพวกเพลาหลังสวยอยู่นะ ครับกากบาทยอยมองเห็นชัดนะครับน่าจะมีเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับบันไดข้างโอเคดูดี วิคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ผมมองว่า น่าสนใจนะครับ ราคามันได้ครับ มีกล้องหลังมาให้แบบนี้ สเปคประมาณนี้นะครับบนราคา 300,000ถ้วนๆนะครับ ได้ Highlander 4 ประตูเกียร์ออโต้ตัวท็อป ก็นะดูจากสภาพภายนอกภายใน ถ้าไปลองขับแล้วเป๊ะ ผมว่าน่าซื้อนะครับสำหรับดีแม็กคันนี้ก็ดูกระบะกันไปเยอะแล้วนะครับ มาดูรถเก๋งกันบ้างนะครับ อย่างคันนี้ Honda Civic FK นะครับ ราคาอย่างได้นะครับ ขายถูกจังอะนะครับ โอ้เสียดายเปิดรถไม่ได้นะครับ แต่คือเราก็ต้องคิดไปก่อนนะครับ ด้วยความที่เจ้าของแจ้งว่า ขายตามสภาพนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าคำว่าตามสภาพของเขาเนี่ยมันมีตำหนิตรงไหนนะฮะ แต่คือราคามันได้แน่นอนนะครับ มันโอ้โหไม่มีแล้วนะครับ FK ปี 2017 นะโฉมนี้นะครับ ใช่ปะเดี๋ยวดูก่อน นะครับอยู่ในช่วงประมาณนี้ครับ 17 18 19 นะ ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ โอเคฮะ ถือว่าถูกมากๆนะครับ ถ้ารถเขาเรียกอะไร เครื่องเกียร์ ผมกลัวเรื่องเกียร์อย่างเดียวสำหรับบล็อกนี้นะครับ ถ้าเกียร์ไม่มีปัญหาเนี่ย ราคาเนี่ยโคตรน่าโดดใส่ถัดมาครับมาด้า2มาด้า3 2คันเลยนะครับ นี่ครับคันนี้เป็นมาด้า3แล้วก็ด้านหลังก็เป็นมาด้า2แต่ขายราคาเท่ากันเลยนะครับสำหรับ 2 คันนี้นะ240,000 บาทถ้วนๆงงมากนะครับ ขายเท่ากันเลย คือเป็นรถค่อนข้างเดิมและสวยนะครับ เจ้าของแจ้งอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าสภาพจากที่ผมเห็นตอนนี้คือฝุ่นมัน เคลอะเหลือเกินนะครับ คือฟังจากราคาน่าซื้อน่าโดนมาก 240,000บ้าไปแล้ว เดี๋ยวดูเปิดได้ไหมโอ้โหเปิดไม่ได้นะสำหรับมาด้า2เปิดไม่ได้โอเคเดี๋ยวมาดูมาด้า3นิดนึง ถ้าเป็นผมนะ ผมซื้อตัวนี้นะ Skyactiv นะ เพราะว่ามันยังไงอะมันได้ความมาด้า3อะแล้วขายเท่ากันอะราคาเท่ากันอีก แล้วมีแม็กมียางมาแล้วด้วยนะเลนโซ่ขอบ17แบบนี้ โอ้โห เปิดได้ปะเนี่ยรถเดี๋ยวดูก่อน โอ้เสียดายนะครับรถล็อก แต่ดูจากภายนอกเราไม่มีตำหนินะครับ สีสวยนะครับ สีเดิมโรงงาน ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะ โอ้โหแม็กยางสวยๆอย่างนี้นะครับ โอเคเลยแหละผมว่านะครับราคา 240,000 บาทถ้วนๆถือว่าไม่แรงนะครับเนี่ยเราได้เดิมทั้งคันเลยนะผมว่าเนี่ยก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าภายในเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็พวก ระบบต่างๆนะครับไฟฟ้าต่างๆนะครับใช้งานได้ปกติไหมนะครับกับคันนี้แต่ละใครมองหาอยู่นะสเปคประมาณนี้ผมว่าโคตรคุ้มอะจากราคาที่เขาเปิดมานะถือว่าไม่แรงนะและปีค่อนข้างใหม่ด้วยโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็มีหลายคันเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างครบนะมีทั้ง4ประตูมีทั้งแคปนะครับตัวเตี้ยตัวสูงนะครับมี SUV รถเก๋งก็ค่อนข้างครบนะครับทั้งหมดนี้นะครับเจ้าของก็ขายตามสภาพนะครับอาจจะมีตำหนิบ้างจุดนั้นจุดนี้นะครับบางคันอาจจะไม่มีนะครับก็เป็นราคาที่เจ้าของขายมาค่อนข้างถูกนะครับถ้าใครสนใจคันไหนนะครับบอกผมนะครับเดี๋ยวผมมาช่วยตรวจสอบนะครับช่วยรีวิวอย่างละเอียดให้ดูนะครับว่าราคาที่มันเปิดมาเนี่ยที่มันถูกกว่าตลาดมันสามารถซื้อได้ไหมกับคันดังกล่าวนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ